ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย เราก็เหมือนเอาป้ายมาติดในตัวนะครับ ว่าเราเป็นคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราทำต่อจากนี้ไปเนี่ย เราก็จะทำให้เหมือนว่าเราเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะฟัง episode นี้เนี่ย อยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนตัวความคิดความเชื่อ ในตัวเรานะครับ เราเป็นคนยังไง เราจะ act แบบนั้นนะครับผม สวัสดีครับ คุณอยู่เพจ Mister Habit Daily Podcast วันนี้ก็ได้อ่านหนังสือจบไปอีกเล่มนะครับผม ซึ่งเล่มนี้ เป็นเทคนิคเปลี่ยนคุณให้เป็นคนไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และลงมือทำทันทีนะครับ เขียนโดยคุณซาสกิโชโกะนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสำนักพิมพ์ welearn อีกแล้ว ถือว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ถามว่าเริ่มจากอารมณ์ก่อนนะกัน ว่าหลังจากที่ผมได้อ่านเล่มนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คือถ้าเกิดรู้สึกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการทบทวนที่ดีสำหรับการได้อ่านตัวหนังสือเรื่อง Atomic Habits แล้วก็ตัว Essentialism เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับเล่มนี้เนี่ยสำหรับคอนเทนต์วันนี้เลยละกัน ก็คือว่าอยากจะบอกครับว่าอ่ะมันมีอะไรบ้างเนาะ ผมขอแบ่งเป็นสามอย่างหลักๆละกันนะครับ นั่นคืออย่างแรกเนี่ยมันก็คือว่าทำไมเราถึงเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง หรือว่าทำไม action บางอย่างเนี่ยทำให้เราเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งเนาะ อย่างที่สองครับก็คือเทคนิคต่างๆที่สามารถ ที่จะทำให้เราเนี่ย ก้าวข้ามความผัดวันประกันพรุ่งออกไปได้นะครับ และอย่างที่สามนั่นก็คือตัว mindset นะครับผม อ่ะ recap เนาะมีว่า why หรือทำไม สองก็คือมีตัวเทคนิค และสามก็คือตัว mindset ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัว why กันก่อนเลยดีกว่า คือตัว why นะครับ เขาเปิดมาอย่างนี้เลย ตรงที่ว่าหลายทีเนี่ยเรามองโลกในแง่ดีเกินไป ตรงที่ว่าเรามองว่าใน อนาคตเนี่ย ตัวเราจะเก่งขึ้น ในอนาคตสถานการณ์ของเราจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เริ่มลงมือทำเลยเนี่ย เราจะเรียนรู้ เราจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เก่งขึ้นได้อย่างไร นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเตือนใจอย่างหนึ่งครับว่าบางทีเนี่ยเราบอกว่าเดี๋ยวอนาคตฉันจะพร้อม และเมื่อไหร่เราจะพร้อมล่ะ ถ้าเกิดเรายังไม่เริ่มลงมือทำสักทีนะครับ อย่างที่สองเลยก็คือว่าเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากเสียไป ความรู้สึกที่เราไม่อยากเสียไปมันมีอะไรบ้างนะครับ คือถ้าเกิดเรามองตัวเองตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนเราอยู่ในความสุขสบาย เราไม่อยากเสียสิ่งเหล่านั้นไปอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะแตกต่างจากความคิดของมุมแรกนิดนึงตรงที่ว่ามุมแรกเนี่ยเรามองว่าเดี๋ยวอนาคตฉันจะเก่งขึ้นเดี๋ยวฉันก็เริ่มลงมือทำเอง แต่อันเนี้ยนะครับเรากลัวว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีแต่ความไม่สบาย มันมีแต่ความยุ่งยาก มันมี challenge เต็มไปหมดเลย เราจะเอาตัวเองไปอยู่ใน challenge นั้นทำไม นะครับ อันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากเสียความสบายตรงนี้ไปนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูแล้วเนี่ย คือบางทีอ่ะ เรากลัว อันนี้เป็นข้อสามแล้วนะครับ มันเป็นความรู้สึกกังวล ความรู้สึกกลัว กังวลเนี่ยขอแบ่งออกมาเป็นสองเรื่องเนาะ ซึ่งความกังวลของเราอ่ะ คือเราไม่แน่ใจว่าอนาคต มันจะเป็นอย่างไรนะครับ คือมนุษย์ของเราเนี่ยชอบความแน่นอนเนาะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่เราก็รู้สึกว่าอ่ะเราเห็นผล เราทำแบบนี้แล้วเรามีความสุข เราทำแบบนี้แล้วเราอยู่อย่างสบาย แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนทำอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างล่ะ อันเนี้ย มันไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันต่อไปแน่นอนครับว่าเรากลัวความล้มเหลวนะครับผม ถ้าเกิดเรามองว่าทำแล้วมันล้มเหลวเนี่ย เราก็บอกกับตัวเองครับ เราจะทำไปทำไม อันเนี้ยมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่บางทีแล้วเราอาจจะมองโลกในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรากล้าที่จะออกไปข้างหน้าได้ไปลองก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ร้ายขนาดนั้นก็ได้นะครับ บางทีความกังวลเนี่ยเรากังวลไปเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องที่อ่ะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไง ไม่แปลกครับที่เรากังวลนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพยายามทำความเข้าใจล่ะ มันก็สามารถลดความกังวลนี้ได้เช่นกันนะครับ อันต่อไปข้อที่สี่นะครับ haven't decided หรือว่าสิ่งที่ เรายังไม่ได้ตัดสินใจอย่างแน่นอนอย่างเด็ดขาดเนาะ เราบอกว่า เราอาจจะทำแต่เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันจะทำอย่างเด็ดขาดเราไม่ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดซึ่งแบบนี้แหละครับมันมีโอกาสที่เราจะ ยูเทิร์น กลับมากลับลำนะครับผมบอกว่าจะไปละแต่ยังไม่ทันก้าวกลับหัวแล้วก็บอกว่าอ่ะ ไม่ทำแล้วดีกว่าไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ อันถัดไปเลยนั่นก็คือ เราไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับซึ่งตัวเนี้ยหลายๆทีแล้วนะครับเวลาที่เราอยากจะเริ่มอะไรสักอย่างเราจะตั้งเป้าหมายไว้แต่ตั้งเป้าหมายของเราเนี่ยมันเป็นการคิดแบบรวบครับ คิดแบบรวบคืออะไรคิดแบบรวบเนี่ยมันคือการที่เราเหมือนคิดแบบกว้างๆแต่เราไม่ดูเลยครับว่าดีเทลข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างหลายๆที่นะครับเราบอกว่าเราอยากที่จะออกกำลังกายแต่ว่าการที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยมันมี step ที่เราต้องทำอย่างเช่นเราต้อง ตื่นเช้ามาอ่ะอาจจะเป็น step แรก อย่างที่สองเลยก็คือว่าเราต้องไปหยิบเสื้อผ้าออกกำลังกายมานะครับ อย่างที่สามต้องออกจากบ้าน อย่างที่สี่เข้ายิม อย่างที่ห้าก็คือเริ่มออกกำลังกาย คือการที่เราบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยมันมี step เยอะมากนะครับ ให้ตัวอย่างเพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องการอ่านหนังสือนะครับผม การอ่านหนังสือเนี่ยเราบอกตั้งเป้าฉันจะเป็นคนที่อ่านหนังสือ แต่อันเนี้ยนะครับคือการที่เราตั้งเป้าแล้วเราก็ต้องมี step เหมือนกันครับว่าเราจะไปถึงเป้าเนี่ยมันมีก้าวไหนบ้างที่เราต้องทำ หนึ่งเราต้องมีหนังสือ สองเราต้องเปิดหนังสือ สามเราก็ต้องอ่านนะครับ คือหลายๆทีแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าครับ แต่ว่าเราไม่ได้บอกเลยว่า step ที่ต้องไปถึงเป้าเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งเป็นจุดที่หลายๆคนอาจจะพลาดไปนะครับ ถ้าเกิดยกตัวอย่างใหญ่ขึ้นก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจที่แน่นอนว่า step เนี่ยมันมีเยอะกว่านั้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเรามาแถมให้เพิ่มเติมอีกละกันตรงที่ว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มทำนะครับ หลายๆทีเวลาเรา ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยในเรื่องบางเรื่องที่เราอยากทำทำไมเราไม่ถึงทำนะครับ อันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราเริ่มเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับสิ่งที่อาจจะด่วนหน่อย ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดมองในการทำงานต่างๆเนี่ย เวลาเรามีงานหลายๆงาน แต่ว่าเราก็รู้ครับว่ามันมีงานนึงที่สำคัญมาก แต่มันก็จะมีงานด่วนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มทำงานด่วนก่อน แต่ในขณะเดียวกันปั๊บงานที่สำคัญก็รออยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องบางเรื่องเนี่ยผมอยากจะ connect เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งงานกับตัว work life balance ของเรานะครับ นั่นก็คือแบ่งชีวิตของเรามาส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดเราเริ่มต้นวันนะครับ โดยการที่เราไปเปรียบเทียบเลยว่า เฮ้ย ฉันต้องเคลียร์งานให้เสร็จนะ แต่เราไม่ได้โฟกัสกับชีวิตของเราเลยอะ อันเนี้ย เราต้องเริ่มทำเป็นสิ่งแรก เริ่มทำก่อนที่เราจะได้เริ่มเปรียบเทียบนะครับ นั่นก็คือตื่นเช้าปั๊บ เอาสิ่งที่ โฟกัสกับตัวเองเนี่ย เอามาทำก่อนเลย อย่างเช่น เราตั้งเป้าว่าเราอยากจะออกกำลังกายใช่ไหม ตื่นเช้ามาปั๊บรีบออกกำลังกายก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปเจอ to do list ของเราที่มันก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากที่จะตื่นเช้ามาแล้วอ่านหนังสือเนี่ย เนี่ยครับ หยิบหนังสือเป็นเรื่องแรก อย่าไปเช็คอีเมลก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอยากจะทำอะไรและมันสำคัญกับเราจริงๆเนี่ย ทำก่อนที่เราจะได้เริ่มไปเปรียบเทียบนะครับ โอเค เรามาดูที่ how to กันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือว่าเทคนิคต่างๆในการที่เราจะไม่เป็นคนผัดวันประกันพรุ่งเนาะ คืออย่างแรกเลย การที่เราแบ่ง goal ออกมาเป็น step นะครับ คือเราตั้ง goal เป็น goal ใหญ่ได้เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องแบ่งเป็น step เช่นกัน ซึ่งในเมื่ออ่านตัวข้อนี้ปั๊บเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผม รู้สึกว่านึกถึง นั่นก็คือหนังสือของคุณวิลสมิธนะครับ ตรงที่ว่าเขาเคยบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะเขากับ เอ่อ พี่น้องเขาเนี่ยต้องมา เอาอิฐนะครับ มาก่อ ก่อเป็นกำแพงไปเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายปั๊บเนี่ย lesson คือ ในโกใหญ่ๆนะครับ มันก็จะมีตัวอิฐที่ต้องก่อไปเรื่อยๆ อยากจะสร้างกำแพง สุดท้ายมันเริ่มต้นที่อิฐทีละก้อนนะครับ เขาก็จะค่อยๆก่ออิฐ เพราะฉะนั้นแล้ว mindset ของเราเนี่ยก็คือโฟกัสไปที่ทีละ step ทีละก้าวนะครับผม คือ goal ใหญ่ของเราเนี่ยมันอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก้าว เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดเรามาดูจริงๆอ่ะ การที่เราจะไปถึง goal ได้เนี่ยมันอยู่ที่การเริ่มต้นก้าวทีละก้าวนะครับ เราจะ step จากก้าวแรกไปเก้าหมื่นเลยอ่ะ สุดท้ายมันก็ต้องมีก้าวที่อยู่ระหว่างนะ อย่างที่สอง เราต้องเน้นไปที่สิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับ อันเนี้ย นึกถึงเรื่อง essentialism ตรงที่ว่าเฮ้ยวันหนึ่งอ่ะมันมีสิ่งที่ ต้องทำเยอะมากเลย แต่มันต้องทำจริงๆหรือเปล่า นะครับ วันหนึ่งเราสามารถโฟกัสได้กี่อย่างเชียวนะครับ คือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรา มีสิบอย่างยี่สิบอย่างเข้ามาทุกวันเนี่ย แล้ว เราจะเลือกทำอย่างไหนก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ อันเนี้ยเราต้องตัดสิ่งที่อาจจะไม่จำเป็นออกไปบ้าง การที่เรา say yes กับอะไรบางอย่าง แปลว่าเราอาจจะ say no กับหลายๆอย่างก็ได้นะครับ การที่เรา say yes กับงานที่หัวหน้าอาจจะสั่งมาก่อนเลิกงานเนี่ย เราอาจกำลังจะ say no กับวันพักหรือเวลาพัก ที่เราคู่ควรก็ได้นะครับ อันนี้ถือเป็นยกตัวอย่างนะ ก็ มันจะมีสาม step ละกัน อย่างแรกคือเลือกตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ อันเนี้ยต้องเข้าใจว่าเราอ่ะไม่ค่อยอยากที่จะเสียอะไรไป เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเขียน to do list เนี่ย พยายามเขียน สั้นๆ อย่าเขียนเยอะมากนะครับผม ถ้าเกิดเราเขียนเยอะเนี่ย มันเหมือนเราไปบอกสัญญากับตัวเองแล้ว แล้วพอเราจะมาเลือกตัดเนี่ย มันเริ่มยากนะครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าจำเป็นต้องตัด มันก็ต้องตัดจริงๆนะครับ อันเนี้ยถือว่า เพื่อที่เราจะใช้ชีวิตได้อย่างดีขึ้น อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างแฮปปี้ขึ้นนะครับ อย่างที่สองคือจัดระเบียบตัวเองครับ ตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่เราจะเริ่มทำอะไรเป็นอย่างแรกอะ คือมันจะมี ความเชื่อผิดๆแล้วกัน ตรงที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้ทำเลยแล้วกันทำสักอย่างนึงเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง อันนี้ไม่จริงนะครับ ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราลองยกตัวอย่าง อย่างเช่นเวลาทำงานที่ทำงานเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยงานเยอะไปหมดเลย งั้นเราเริ่มทำอะไรสักอย่างนึงแล้วกัน สุดท้ายมาดูเนี่ย งานที่เลือกทำอ่ะมันทำให้โปรเจกต์เราเดินหน้าหรือเปล่า มันสร้าง progress ให้เราหรือเปล่า นะครับ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ใช้เวลานิดหน่อยในการ plan ก็ได้ครับ ใช้เวลานิดหน่อยในการ plan ว่า เราจะทำอะไร และสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันพาเราไปสู่ goal เราหรือเปล่า ไม่งั้นสุดท้ายปั๊บคุณลุกขึ้นมา คุณเริ่มทำงาน แต่ว่ามาดูแล้วงานนี้ไม่ได้พาคุณไปสู่ goal เลย อันนี้ก็เสียเวลาเสียแรงเปล่าๆนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะช้าลงหน่อย ใจเย็นลงหน่อยนะครับ เลือกที่จะวางแผนนิดนึงว่าอะไรที่มันสำคัญกับเราจริงๆนะครับ โอเค ดูโน้ตแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ มา part ต่อไป คือเรื่อง ถ้าเกิดเรามีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากเนี่ย สุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้เรา ไม่ทำสักอย่างหนึ่ง อันนี้คล้ายๆกับข้อที่แล้วเนาะ ตรงที่ว่าเขายกตัวอย่างครับ เหมือนเป็นหน้าเดสก์ท็อปของเราเนี่ย แล้วก็เดสก์ท็อปของเราอะ ไอตัวหน้าจอของเราครับ มันมีไฟล์เยอะแค่ไหน ถ้าเกิดมันมีไฟล์เดียวเนี่ย เรารู้เลยว่า อ๋อ โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็คือคลิกเข้าไฟล์นี้เพื่อที่จะทำงานนั้นต่อไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีไฟล์ที่เยอะมากล่ะ แบบทั้งจอเนี่ยเต็มไปด้วยไฟล์แบบ ไปเป็นตั้งแต่ กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย หรือว่า A to Z เลย อันนี้เยอะมาก สุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนนะครับผม เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยการจัดระเบียบที่ดีก็คือว่าต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับทำให้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นได้จริงๆ แล้วเราก็สามารถ take action ได้จริงๆนะครับ เรามาที่ mindset บ้างดีกว่า อันนี้ก็มีพูดถึงใน introduction ไปแล้วเนาะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดเรา label ตัวเองอะ เรากำหนดตัวเองว่าเราเป็นคนอย่างไร เราก็จะเชื่ออย่างนั้น และเราก็จะทำอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราเริ่มต้นจาก mindset ที่บอกว่า เออ เราเป็นคนที่ procrastinate เราเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็ติดป้ายหรือใส่เสื้อเลยครับว่าฉันเป็นคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ฉันทำแบบเนี้ยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตของฉันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเลย เพราะฉะนั้นแล้วอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราก็ต้องเริ่มที่ mindset เหมือนกันว่า เออ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ นี่คือคนที่เราอยากจะเป็น หรือว่านี่คือคนที่เราเป็นจริงๆ อาจจะเริ่มทริคตัวเองเลยก็ได้ครับว่า เฮ้ย เราเป็นคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเกิดใครเคยอ่านของ Atomic Habits อะจะคุ้นเคยมากเลย นั่นก็คือตัว Identity Based Habits นะครับผม เราเชื่อว่าตัวตนเราเป็นอย่างไร เราก็จะทำสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะมันใช้ตัวสิ่งที่เรียกว่า cognitive dissonance cognitive dissonance คืออะไร เราบอกว่าเราเชื่อแบบนี้ แต่เราทำอีกอย่างหนึ่งมันขัดกัน และมันจะทำให้ร่างกายเราไม่สบายใจนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราโปรแกรมสมองว่าเราเป็นคนแบบนี้ action มันก็จะถูกตามมา เพราะว่าถ้าเกิด action มันขัดกับสิ่งที่เราโปรแกรมไปเนี่ย มันอาจจะสร้าง discomfort ที่ทำให้เราไม่สบายใจนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวข้อคิดของหนังสือเรื่องเทคนิคเปลี่ยนคนให้เป็นคนไม่ผัดวันประกันพรุ่งและลงมือทำทันทีนะครับ อันนี้ก็เขียนโดยซาสกิโชโกะเนาะสำนักพิมพ์ welearn เดี๋ยวไปตามกันต่อได้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยว recap ให้ ตรงที่ว่าเมื่อกี้เรามีพูดเรื่องอะไรเนาะเรามีพูดเรื่อง why we procrastinate เรามีพูดเรื่องเทคนิค เราก็มีพูดเรื่อง mindset นะครับผม ก็ไว้ ถ้าใครอยากจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์นี้มากที่สุดเนี่ยแน่นอนครับว่าเราลองคิดตามครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย lesson ต่างๆที่เราได้ยินมาเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้หรือเปล่านะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับสำหรับทุกคนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ subscribe ใน YouTube เนี่ยก็รบกวน subscribe ด้วยนะครับ มันจะช่วย channel ผมมากๆเลย ส่วนใครที่ติดตามผ่าน Spotify หรือทางด้าน Apple Podcast เนี่ย Apple Podcast สามารถ leave review ได้นะครับ ส่วน Spotify แน่นอนกด follow แล้วก็กด like episode มันจะช่วยผมมากเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ